แล้วเราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really
สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดlike กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติ๋งมาแชร์สูตรมาร์กหน้าจากผงกาแฟสำเร็จรูปนะคะ ใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ เพราะถ้าใครไม่มีผงกาแฟหรือว่ากากกาแฟนะคะ เราก็จะใช้เป็นกาแฟสำเร็จรูปแบบ ทรี in วัน ได้เหมือนกันค่ะ สูตรนี้นะคะก็จะมีมะเขือเทศแล้วก็ผงกาแฟสำเร็จรูปนะคะแบบ ทรี in วัน ค่ะ ประโยชน์ของมะเขือเทศต่อผิวหน้านะคะ ช่วยบำรุงผิวให้กระจ่างใส ลดความหมองคล้ำของผิวหน้าได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่ามีวิตามิน A K แล้วก็ C ที่สูงนะคะ ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งกระจ่างใสและช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิวด้วยค่ะ กาแฟสำเร็จรูปนะคะ เขาก็จะมีผงกาแฟที่มีคาเฟอีนที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวค่ะ ทำให้ผิวเด้งนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลค่ะ ช่วยสครับผิว ช่วยผลัดเซลล์ผิว ทำให้ผิวขาวกระจ่างใสค่ะ เดี๋ยวเรามาทำสูตรมาร์กหน้ากันเลยนะคะ เราก็จะใช้ผงกาแฟประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำมะเขือเทศหนึ่งช้อนชาเหมือนกันค่ะ เราก็จะทำแบบง่ายๆเลยนะคะ บีบเลยค่ะ ใช้ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้สูตรมาร์กหน้า ที่ช่วยทำให้ผิวหน้าของเราขาวกระจ่างใสนะคะ ใครที่มีผิวหน้าดำหมองคล้ำนะคะ ไปลองทำสูตรนี้ได้เลยค่ะ ง่ายๆแล้วก็หาวัตถุดิบในการทำมาร์กหน้าไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไปมาร์กหน้าทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ สูตรนี้ทำเป็นประจำสม่ำเสมอสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งค่ะ จะจะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราที่หมองคล้ำดำไม่กระจ่างใสนะคะ จะกลับมาขาวกระจ่างใส จุดด่างดำแล้วก็ริ้วรอยต่างๆจะค่อยๆจางลงค่ะ ผิวนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็เด้งใสขึ้นเลยค่ะ สูตรนี้นะคะทำง่ายไม่ยุ่งยากและก็ดีต่อผิวหน้าของเรามากๆเลยค่ะ ไปลองทำสูตรนี้มาร์กหน้ากันดูนะคะ ถ้าใครชอบสูตรนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ